ครับวันนี้พวกเราทำอะไรดี ก็ได้พาท่านผู้ชมมาที่วัดเสมียนวัดเสมียน
อยู่กับที่
สมาน
รัตนาราม
เสมียนอยู่ดอนเมือง
ประมาณ
ตายละ
มกใช่ไหม
มุกวัดสมานนะครับวัดสมาน
ของพระพิฆเนศพระพ่อครับผม
ที่ใหญ่ที่สุด
องค์ที่ใหญ่ที่สุด
ที่ใหญ่ที่สุด
ในโลก
ใช่เป็น
นะครับ
สร้างเมื่อปีพ.ศ.
ปาง
2552
ที่ใหญ่ที่สุดในโลกปางเสวยสุข
ปางเสวยสุขครับผม
ใช่ครับ
ใครอยากมาขอพรอะไรก็มาได้นะ
นี่ครับก็ข้าง
เป็นเนื้อสีชมพู
ตรงข้างล่างก็จะมีหนูบริวารเนาะหนู
บริวาร ของท่าน
ใครที่จะมาขอพรก็ต้องมาพูดตรงหู ก็มาอยู่ตรงหน้าองค์พระพรหมนะครับเป็นเทพเนาะ
ครับผม เทพผู้ลิขิตชะตาชีวิต
สาชีวิต
ใช่
ใคร
มนุษย์
ใคร
ที่ทำดีก็จะได้ดีเขาจะได้ขึ้นสูงสู่สวรรค์ชั้น7 ใครที่ทำต่ำตกต่ำอะไรก็จะ
ก็จะได้ขึ้น ได้ดี ใครที่ทำผิด
พระพรหมก็จะ
ได้
ลง
ใช่
ขีดชะตาชีวิตให้
ให้
ให้ตก
ตกต่ำลงไป
ตกต่ำ
พวกเราขอสวัสดี
ไปอยู่ตรง
งั้นพวกเราก็ไปก่อนนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่สิไม่ใช่สิใครอยากได้ทั้งการศึกษาสุขภาพโชคลาภอะไรทุกอย่างก็ขอให้ครบทั้งสี่
ล้อเล่น คนนะ ครับนี่ก็เป็นจระเข้โหราเทพารักษ์นะครับของในวิหารของหลวงพ่อ
เทพารักษ์ องค์ดำ
องค์ดำวัดสมานนะครับ
รัตนารามนะ
ตามประวัติเนี่ยก็คือเหมือนชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นจระเข้ประจำศาลแต่ว่าโดนชาวบ้านอ่ะยิงตายแล้วก็เอาเนื้อไปกินแต่ตัวเนี่ยตัวเนี้ยแหละ
เอาเนี่ยไปกินกัน
แล้วคนที่กินอ่ะ
เขาสตาฟไว้
แต่คนที่เอาเนื้อไปกินอ่ะเขาบอกว่าได้มีอันเป็นไป
ก่อน ใช่ก็ก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนมีเนี่ยจะมีคำเตือนสังเกตได้มีคำเตือนว่าห้ามเอาหัวเข้าไป
ใช่
ถ่ายรูปเล่นเพราะว่าเคยมีกรณีที่
อ่า
วัยรุ่นมาถ่ายรูปเล่นแล้วกลับไปประสบอุบัติเหตุหัวแตก หัวแยกตายแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่ามาอยู่ที่วัดแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสปัจจุบันเนี่ยพระไพรัตน์เนี่ยครับก็ได้นำมาไว้ที่วิหาร
อืม อืม
หลวงพ่อองค์ดำมาครับ
หลวงพ่อองค์ดำ จระเข้นี่ก็เชื่อในเรื่องโชคลาภเนาะก็มาขอโชคขอลาภขอเลขขอหวยอะไรแต่เราไม่ได้สนับสนุนในการ
ใช่โชคลาภใช่มาขอโชคลาภ ใช่ ใช่ไม่เถอะงมงาย
งมงาย อย่างงมงายนะครับ
เราหิวน้ำตักน้ำกินก่อนนะ
ไอ้ผมเผื่อผมด้วย
เฮ้ย
เลขที่ออก
9 1 9 4
9 9 4 4 9 9 4 4 9
เน้นๆเลยครับ เลข5นะครับนี่นะครับ5445ครับ5445
อ่ะเลขอ่ะ
อาจมองไม่เห็นนะครับท่าน อ่านโอ้โห
บ่อย
74
ครับผมและที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าครับผม
ขอบคุณนะครับขอบพระคุณมากครับ
แล้วเจอกันต่อไปคลิปหน้าว่าเราจะไปหาเลขเด็ดขอโชคขอลาภที่ไหนคอยติดตามกันนะครับผม